สวัสดีครับผม Bike Nice shop ฮะมาเจอกันอีกหนึ่งคันนะครับผม ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Bike Nice shop ด้วยนะครับผมเข้ามาหนึ่งคันสวยมากนะสวยมากนะครับเดิมทั้งคันเหมือนออกจากศูนย์เลยนะครับผม แต่งมาอย่างเดียว ท่อนะครับ นี่ท่อแต่งมาปลายโยชินะครับปลายใหญ่เสียงไม่ดังมากนะ นอกนั้นเนี่ยเดิมเดิมเหมือนออกจากศูนย์ Honda เลยนะครับผมเลขไมล์ไม่เยอะด้วยนะฮะรถบ้านมือเดียวกุญแจ 2 ดอก book service ครบนะฮะ คันนี้เนี่ย ดาวน์10,000เดียวนะครับดาวน์10,000เดียวแต่ผ่อนถูกมากได้500นะผ่อน 5 ปีเนี่ย2,700นะครับ2,700 4 ปีเนี่ย3,000นะครับ3,000 นิดๆนะครับผมหรือใครสะดวกผมไหวครับพี่ 3 ปีพอได้ไหม3 ปีก็ได้นะ3 ปีแค่ 3,900 โคตรถูกเลยนะครับผมได้500นะ อ่ะออกศูนย์เนี่ย200,000 กว่านะครับผมคันนี้ออกศูนย์ 200,000 กว่า ใครอยากจบเงินสดนะครับไม่ยากนะใครอยากจบเงินสดราคาหันไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับเหลือแค่ 109,000 500 ปี 19 109,000นะครับจัดไฟแนนซ์ 114,000 บาทดาว 10,000นะครับดาว10,000เดียวจบเลยฟรีค่าบริการทุกอย่างนะสภาพเป็นยังไงไปดูรอบคันกันนะครับมา นี่ไฟหน้าสวยๆนะครับรถไม่ล้มไม่ชนไม่มีอุบัติเหตุหนักใดๆทั้งสิ้นนะ กระจกเดิมนะครับผมแฮนด์เดิมนะการเบรกการคลัตช์เดิมนะครับผมนี่ชุดชมพูสีเดิมนะโช้คสวยๆนะ สวยๆยางเป็นยางเดิมโรงงานในเหลือเยอะๆนะฮะใช้ยาวๆนะครับผมนี่จานเบรกฮะใส่กิ้งนะครับผ้าบงผ้าเบรกเนี่ยเต็มนะ ดูคอท่อก่อนเป็นไง โอ้โหใส่วิบวับวิบวับเลยดูเครื่องเนี่ย ดูเครื่องรายละเอียดเครื่องโอ้โหสวยมากนะสวยมาก นี่นะ โอเค ไง สวยเลยนะครับผมนี่ ดูนะ ท่อแต่งมานะครับพร้อมกับ slip-on ตัวนี้นะครับผม ชุดนี้ก็อยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับเบาะสวยๆนะชุดตรงสีข้างหลังก็โอเคสวยนะเบาะสวยๆนะครับผมท้ายเดิมโรงงานคือคันนี้เน้นเดิมนะเน้นเดิมและเน้นใช้งานนะยางหลังเห็นไหมฮะดอกเต็มเลยเหลือเยอะมากนะผมจานบงจานเบรกไม่ต้องห่วงนะ จานบงจานเบรกนี่โอ้โหแม่เจ้าใส่กิ้ง ใส่กิ้งเลย นะ มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ดูโซ่สเตอร์ยังเป็นโซ่สเตอร์เดิมจากโรงงานนะครับผมคันนี้เดิมทั้งคันเหมือนออกจากศูนย์ Honda เลยนะเปลี่ยนแค่ท่อมาอย่างเดียวอย่างที่ผมบอกนะฮะดูเครื่องฝั่งนี้ เห็นรายละเอียดชัดเลยนะครับชัดๆเลย นะ นะ ประหยัด กับออกมือหนึ่งอะนะครับผมครึ่งหนึ่งนะแสนกว่าบาทนะประหยัดไปแสนกว่าบาทเลยนะครับนี่นะดูฝั่งนี้โช้คอะไรก็สวยๆแม็กสวยๆนะ นี่นะครับผม มาคราวนี้เรามาดูถังน้ำมันนะเบาะเห็นไหม เบาะก็เดิมๆนะสวยๆนะครับถังน้ำมันก็สวยๆคำเตือน ข้อควรระวังอะไรอยู่ครบนะครับผมข้างบนเป็นไง เดิมนะครับเดิมๆ กุญแจ2ดอกนะกุญแจมีในซองอีก1ดอกนะแล้วก็มี book service ครบเลยคันนี้นะครับผมรถมือเดียวด้วยไมล์ 21,000 นะไมล์ 21,000 เรามาสตาร์ทเครื่องกันมา เนียนกิ๊บ เนียนจริง เนียนสุดๆเลยลูกเพี่ ระบบเครื่องระบบไฟไม่ต้องห่วงฮะ Bike Nice shop เนี่ยใครซื้อรถจาก Bike Nice shop จะรู้ดี ระบบเครื่องระบบไฟ นะครับเช็คหลายรอบนะก่อนส่งลูกค้านะส่วนมาก Bike Nice shop เนี่ยเกือบทั้งทุกคันเลยนะครับรถไม่เคยมีปัญหานะครับไม่เคยมีปัญหานะ ก็ คันนี้นะใครหาอยู่นะครับ500ใช้ในเมืองก็ได้นะออกทริปก็ได้นะใช้ในชีวิตประจำวันขับไปทำงานขับไปไหนก็ได้นะครับผมใช้ในเมืองไม่หนักมากนะครับอัตราการกินน้ำมันดีมากนะครับผม service ไม่แพงอะไรไม่แพงต้อง Honda นะครับต้อง Honda เลยนะครับผม พร้อมใช้แบบนี้นะครับเงินสดแค่ 109,000 บาทจัดไฟแนนซ์ 114,000 บาทเท่านั้นออกรถ 10,000 บาทจบเลยฟรีค่าบริการทุกอย่างค่าจัดไฟแนนซ์ 10,000 ถึง 15,000 Bike Nice shop ออกให้นะครับผมฟรีนะ น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้พร้อมไส้กรองพรบภาษีต่อให้ครบเติมน้ำมันให้ด้วยถึงหน้าบ้านใช้งานอย่างเดียวนี่คือสโลแกน Bike Nice shop สนใจโทรมาได้เลยนะ 0826871231 นะครับผม 0826871231 หรือจะ add ไลน์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะยินดีให้บริการนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน มีอีกหลายคันนะใครหารุ่นไหนอยู่ก็ลองทักมาดูทางไลน์ก็ได้นะครับผมหรือว่าทางเพจก็ได้ Bike Nice shop นะ จะ ทางเพจเนี่ยนะครับ 11,000 ผู้ติดตามแล้วขอบคุณมากๆนะครับผมทาง YouTube ก็ 6,000 กว่า sub แล้วนะครับผมอ่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผม <laughs> โอเคนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะฮะโอเคขอบคุณครับ